ให้ความคิดถึงนำพาเรามาอยู่ใกล้กัน ความสัมพันธ์จะไม่มีวัน จางหายแม้ว่าพรุ่งนี้เรายังไม่เจอพรุ่งนี้ทางมันยังไกลขอเพียงใจเรายังเหมือนเดิมให้ความคิดถึง
สวัสดีครับตอนนี้เราก็ลงพื้นที่แล้วนะครับ ตอนนี้กลุ่มของเรานะครับ แบ่งออกเป็น
ความสัม
สอง สองกลุ่มนะครับ
พันธ์จะไม่มีวัน
ก็คือกลุ่มที่ดายาแล้วก็กลุ่มที่ทาสีก่อนอื่นเราไปดูพวกเขากันเลยครับ
เปลี่ยนไป ขอแค่เธอรักกันฉันก็ยังมั่นใจ ขอเพียงเรายังเก็บใจไว้ให้ความคิดถึงนำพาเรามาอยู่ใกล้กัน ความสัมพันธ์จะไม่มีวัน จางหายแม้ว่าพรุ่งนี้เรายังไม่เจอพรุ่งนี้ทางมันยังไกล ขอเพียงใจเรายังเหมือนเดิม ให้ความคิดถึงพาใจเราไปอยู่ใกล้กัน ความสัมพันธ์จะไม่มีวันเปลี่ยนไปไหน ขอแค่เธอรักกัน ฉันก็ยังมั่นใจ ขอเพียงเรายังเก็บใจไว้ รอวันได้พบกัน หมื่นพันแสนล้านไมล์ จะไกล สักเพียงไหน
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นวันแม่นะคะ ก็มีชาวบ้านจากหมู่บ้านนะคะ มาร่วมบำเพ็ญประโยชน์กับเราด้วยนะคะ ก็มีการสมทบกันนะคะ ก็จะมีมาช่วยกันตัดหญ้านะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ปลูกต้นไม้นะคะ ช่วยกันพรวนดินแล้วก็ ปลูกหญ้า ตอนนี้นะคะก็ ประธานกลุ่มนะคะกำลังจะกล่าวเปิด พิธีนะคะ ร่วมกับชาวบ้านค่ะ
และคณะผู้จัดโครงการมอร่วมใจพัฒนาสระหนองเภาเทิดไท้แม่แห่งแผ่นดิน มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี คณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการ สาขาการจัดการรัฐกิจและวิสาหกิจ ขอขอบพระคุณท่านกำนัน จิราพันธ์มีพัฒน์ ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ มอร่วมใจพัฒนาสระหนองเภาเทิดไท้แม่แห่งแผ่นดิน กระผมขออนุญาตกราบเรียนถึงความเป็นมา ของการของโครงการและวัตถุประสงค์ในโครงการครั้งนี้ เนื่องจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีได้ให้นักศึกษามีการเรียนการสอน วิชากิจกรรมการเสริมหลักสูตรวิชานี้ เน้นกิจกรรมเพื่อสังคม การบำเพ็ญประโยชน์ การสร้างคุณธรรมจริยธรรม การเสริมสร้างการทำงานร่วมกัน การทำงานเป็นทีม ความสามารถในการบริหาร การเป็นผู้นำภายใต้คำแนะนำของอาจารย์ที่ปรึกษา ซึ่งกลุ่มของผมได้เลือกสถานที่นี้เพราะ หนึ่งอยู่ใกล้สถานที่ศึกษา สองมีสมาชิกในกลุ่มเป็นคนในพื้นที่ ซึ่งทำให้ประสานงานได้สะดวก สาม อยากเปลี่ยนภูมิทัศน์ให้ร่มรื่น เพื่อเป็นที่พักผ่อนของชาวบ้านได้ การจัดทำโครงการครั้งนี้มีวัตถุประสงค์หนึ่งเพื่อปลูกฝังให้นักศึกษามีจิตสาธารณะ บำเพ็ญประโยชน์ให้กับชาวบ้านและหมู่บ้าน สองเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างนักศึกษาและชาวบ้าน สามเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ในการทำงาน ทั้งการวางแผน การประสานงาน และลงมือปฏิบัติ การจัดทำโครงการครั้งนี้มีผู้ร่วมโครงการคือนักศึกษา ยี่สิบสอง คน อาจารย์ที่ปรึกษา หนึ่ง คน และชาวบ้าน ผู้สนับสนุนโครงการ ท่านนายอำเภอบ้านนาสารได้ให้การสนับสนุนชุดม้านั่งหนึ่งชุด องค์การบริหารส่วนตำบลคลองปราบ ท่านนายกสมหมายหนูทันแก้ว และผู้ประสานงาน ได้สนับสนุนงบประมาณในการซื้อต้นไม้ สาม ท่านกำนันจิราพันธ์มีพัฒน์ ที่ให้การสนับสนุนอาหารมื้อกลางวันและที่พักในการทำโครงการ สี่ ประธานกลุ่มสตรีพัฒนาสตรี นางอุไรมีพัฒน์ที่อำนวยความสะดวกในเรื่องอาหาร บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอกราบเรียนเชิญ กำนัน จิราพันธ์มีพัฒน์ได้กล่าวเปิดโครงการมอร่วมใจพัฒนาสระหนองเภาเทิดไท้แม่แห่งแผ่นดินในครั้งครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับ นักศึกษา ที่มาร่วม โครงการร่วมใจพัฒนาซึ่งเป็นโครงการที่นักศึกษาได้ออกทำกิจกรรม ในพื้นที่ของหมู่ที่สี่ตำบลคลองปราบ ซึ่ง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ก็รู้สึกว่า หมู่บ้านมีความอบอุ่นและได้ประโยชน์ ได้หลายๆอย่างจากนักศึกษาที่มาช่วยใน การพัฒนาบริเวณสระน้ำหนองเภา ครั้งนี้ก็มีหลายฝ่ายที่ให้ความร่วมมือ เช่นทางอำเภอบ้านนาสาร ทาง องค์การบริหารปกครองส่วนท้องถิ่น นายกองค์การบริหารส่วนตำบล รองนายกและก็สมาชิก ทุกๆท่านขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองปราบ ฝ่ายปกครอง พ่อแม่พี่น้องประชาชนซึ่งวันนี้ เนื่องในวันแม่แห่งชาติ ก็ถือโอกาส ให้ชาวบ้านได้ร่วมกับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ ก็ ขอเปิดโครงการ ร่วมใจพัฒนาหมู่บ้านสระน้ำหนองเภาเพื่อใช้ แม่แห่งแผ่นดิน ในวันนี้ก็ ขอเชิญทุกท่านได้ ร่วมกันพัฒนาร่วมกัน แล้วก็ตอนเที่ยง เราจะได้ร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน ก็ขอเชิญทุกท่านได้ ลงมือปฏิบัติ การพัฒนาณโอกาสนี้ ขอบคุณครับ
ค่ะตอนนี้นะคะนักศึกษากับชาวบ้านนะคะส่วนหนึ่งนะคะได้แบ่งกันนะคะมาช่วยกันตัด หญ้าบริเวณรอบๆหมู่บ้านนะคะตอนนี้นะคะก็น้องๆนะคะช่วยกันเก็บขยะ สำหรับเคลียร์พื้นที่นะคะให้ชาวบ้านเนี่ยตัดหญ้าได้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ
เหนื่อยแต่ไม่ยอม ฉันพร้อมที่จะเดินต่อเชื่อว่าเธอต้องมีคนที่รอเอาใจมาแลกหัวใจ ของฉันไป ไม่ทำร้ายกันอีกเท่าที่ผ่านมาน้ำตาเสียไปให้สิ่งที่คล้ายกับความรัก
นี้นะคะกิจกรรมที่เราทำกันมานะคะตลอดสี่วันสามคืนนะคะ
จากคนหนึ่งถึงอีกคน
ก็ได้จบลงแล้วนะคะตอนนี้เพื่อนๆนะคะกำลัง
พ้นลงเอยจบก็เหมือนกัน
ขนสัมภาระขึ้นรถกันค่ะแล้วก็จะเดินทางกลับ
คือฉันเจ็บ
มหาวิทยาลัยค่ะค่ะตอนนี้ก็ได้เวลากลับ
เลยเก็บใจไว้รอ
กลับหอกันแล้วนะคะ
คนที่พอดีทุกอย่างเข้ากับฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่า อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ หากปัญหาเข้ามาทางตรง อย่าไปเหิมให้จงผ่อนคลาย ค่อยๆคิดสบายสบาย ปล่อยมันไปตามเรื่องสักวัน เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทาง